สวัสดีครับบะหมี่จับกังนะครับผม นี่ให้ดูนะ มันอึกแค่ไหน นี่ดูเส้นนี่ของแม่ โอ้โห นี่ธรรมดานะครับ นี่ มันเส้นจะไม่เหมือนชาวบ้านครับแกนุ่ม พูดไม่ถูกนะต้องชิมเองอะ นี่ครั้งที่สองเองนะที่มาชิม ครั้งแรกมาชิมตอนนู้นมาสี่ครั้งนะได้กินสองครั้ง ปิดทุกครั้ง
ปิดมาแล้วก็ปิด
มาทีไรก็ปิด อันนี้เปิดแล้ว หลังจากโควิดเฮ้ยโอชิมก่อนนะ ชิมกุ้งใส่พริกเลย
โค้กค่ะโค้กโค้กค่ะโค้กค่ะ กี่ขวด คะ
โอเคขอบคุณที่รับชมให้ดูนี่ความเยอะ มัน ไม่เหมือนบะหมี่อะไรนะชายสี่บ้านเรานะ ให้ดู นี่สมัยก่อน ใช่ไหมเป็นไง รสชาติจะไม่ได้หรอกแต่อร่อยเขาว่า เดี๋ยวใส่ห่อไปไปฝาก ไปฝาก จะใส่ห่อไปโอเคขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวเจี๊ยก่อนวุ้ยอยากมากเลย โอเคขอบคุณครับ